สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุขุยคนครับ มากินตำแตงน้ำกันพี่น้องครับตำแตงตำแตงตำเองนี่แหละครับยายเนื้อเพิ่นซื้อมาใส่ดอกแตงก็เลยเห็นว่างไว้พอดีมันมีบักเขียเลนบักเขียเชี่ยบักเขียเตียดพร้อมก็เลยมาตำกินว่าสิไปซื้อน้ำพญายวอแต่คือสิเลิกร้านแล้วที่ปานนี่ครับหาโมงกว่าแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวปุ้นครับพี่น้องข้าวปุ้น ตามหลักมันก็ว่าเข้ากันดอกกินข้าวปุ้นกับตำแตง <laughs> ขี่ข้านเปิดสมพักพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อวานนี่กะไปเบิ่งพระเจ้านะครับซุ่มลูกศิษย์ลูกหานี่แหละเพิ่นไทยละครเพลง เพลงตะวันแดงแท่งใจนะครับ ที่อาจารย์คมเขียนให้บัวแก้วศรีบนรองคู่กับเกสุภัตตานะครับไทยตั้งแต่ยามมื้อเช้าจะว่าฮอดคำมับครับจังแล้วนะครับ ที่ฮอดคำเพราะหยังก็เพราะว่ารอเอาแสงตะเวนนี่นะครับ พี่น้องแสงตะเวนตอนมันตกดิน มันสิสีแดงมันสีงามจะได้พระเอกนางเอกจากจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องแล้วก็มือกล้องทีมงานกล้องจากอำเภอสว่างแดนดินโชคมีชัยลูกศิษย์กะแลนมหาประจารย์คมตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นละพี่น้องครับปรากฏว่าเมื่อวานในตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษอยู่ซุ่มซุ่มมือตื่นขึ้นกับสิแปดสามโมงได้ลังเทียกันเลย <laughs> เป็นสะลึมสะลือครับพี่น้องบัดที่เนี่ยละอยากตะนอนเมื่อยก็เลยสิมากินอันนี้แก้ง่วงจังน้อยเด้กินตำแตงมาพี่น้องกินตำแตงกันครับพี่น้องมาตำแตงตำแตงไปพ่อยายวี่ครับเฮียนอยู่ใกล้กับยายนางนั่นแหละบัดใดเพิ่นรักเป็นนางเอกหมอลำเก่า <laughs> ให้เพิ่นลำให้ให้ลำให้ยายลำอยู่ว่ายายสิเบาหวานขึ้นบ่นะ <laughs> ครับช่วงทำนองการลำเพิ่นคือโอ้คักหลายครับแต่มันตอนฟังตอนเป็นสาวเลยโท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 อืมแต่อีหลาน้อยนะไอ้เก๋เออบ่แม่นเก๋อ่าเบนนะครับเบนชลชลดานั่นเพิ่นเป็นนางเอกน้อยเป็นกุมารครับอยู่คณะระเบียบครับบ่กำลังหัดลำใหม่บอกง่ายซะนางเอกตอนน้อยนะครับเป็นนางเอกเสิร์ฟเขาเอิ้นเสิร์ฟเสิร์ฟย่ำพวกผู้ใหญ่ออกมาลำพวกนางเอกใหญ่ออกมาลำประมาณนั้นครับ หน้าโคตรกาสิเป็นนางเอกของระเบียบละพี่น้องเลยครับ เอาเป็นเรื่องแรกของอีหลาเพิ่นเพิ่นกลับประมาตกใจอยู่แต่ตอนอาจารย์ผมจับมาถ่ายคลิปแห้งแต่ตกใจหลายสั้นอยู่ <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง เนื้อมันคือ ว่าซืนแท้อืม เผ็ดเผ็ดเป็นไงวะที่น่ะ เดี๋ยวกินตำแตงแล้วสิแล่นไปบ้านม่วงพี่น้องครับ ออกไปเอาคนละเครื่อง คนละเครื่องครับ แต่ว่าร้านนี้เข้าเจ้ามีแต่ พวกเนื้อย่างพวกเครื่องดื่มอย่างประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวสิไปเลือกเบิ่งเอา คนละเครื่อง เข้าเจ้าก็เติมเงินให้เฮา เข้าเจ้าก็เฮาได้มือละร้อยห้าสิบเข้าเจ้าสิหักประมาณสัก สามสิบสี่สิบนี่ล่ะ เหลืออยู่ ร้อยสิบ นั่งดีครับ ห่วย ใส่มือคือไม่ใช่เนื้อกันนะ กัดสั้นจัง ไปตลาดอยู่พี่น้องครับไปซื้อพวงมาลัยมาครับไอ้ ยังก็ ดอกบัวครับมาไหว้พระมาแรง คุณเนื้อแม่บ้านเพิ่นออกไปหดผัก บ่ได้หดผักหลายมือสองมือสามมือครับ ญาติพี่น้องกันนะครับเพิ่นเสียแต่ว่าเพิ่นก็ แล้วล่ะครับ ตักบาตรตักหยังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าเจ้ากินเหลือจงไว้ข่อยให้เด้อ โอ้ยบ่ได้สิกินหมดดอกมากินโลด ยามกินข้าวแล้วผัวแพงกินก่อนเหลือแต่กลางนางน้องค่อยกิน ส่งจงเปรียบหน้าไว้ให้ละแม่อืม ข้าวปุ้นหลายพี่น้อง เมื่อเช้าก็บอกให้ ไอ้น้องลูกยายนางมาเอาครับ ปุ่นมาตั้งงานพุ่นละ พอดียายนางผมก็ฝากน้องไม่สมมาให้สามสี่เนาะโอ้สามสี่ขวด อุปกรณ์การตั้งท่ายมันเป็น <laughs> ถ่ายเบื้องหลังลงให้พี่น้องเบื้องซื่อๆหรอกครับห้าพี่น้องบางคนบ่เคยเห็นการถ่ายทำครับ ถ่ายกับบ่ใครคือกันมาได้เด้อครับแต่ละกล่อง บางทีถือจอมอนิเตอร์ ยางติดกล้องไปก็มีครับบางทีตั้งจอมอนิเตอร์ตั้งไว้ผู้กำกับต้องเบิ่งจอมอนิเตอร์ เขาจะว่าถามเอาได้อาจารย์เอาได้อาจารย์โอ้เอารวดเอาพันตามสบายเลยเอารวดอืมฝีมืออยู่แล้วหันเอาพันเฮ็ดรวดหันเอา ตำเองก็แซ่บอยู่ บ้านเจว่ามันก็ตำสุย่างพี่น้อง แตงมันก็ตำเหมือนกันเด้ อันนี้ เขาสับสับสับเอากะ เอาเปียกออกธรรมดาก็บ่มักเอาเปียกออกดอกพี่น้องอันนี้มันแตง สงสัยซื้อมาแต่หมู่บ้านมั้ง เรียบร้อยพี่น้องที่นี่ หาน้ำมากินกับเขากัน ได้ยังกินดอก มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำอ้นมากินตำวันนี้น้ำกันยังว่าห่วยอุ้ยเนาะ <laughs> จานเขาเรียกว่าจานนะจ๊ะนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องครับตำแตงนี่ บ่มันคุยได้จานคงสิตำสู้กินแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยครับ อืม พอแล้วพี่น้องมาที่ไหน ว่ากันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องอยู่ดีมีห้าสุขคนครับความเจ็บยาสลายความไข่ยาสมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนตอนนี้ตาเว้นกำลังซองมาสิพี่น้องเอ้ย หน้าแห้งตะดำ ทึ่งดำทึ่งดังทึ่งแหล่เอาเอาเข้าไปอืมสุดยอด <laughs> ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อน